กราบเรียนท่านผู้อำนวยการลำดวนบุญเยี่ยม ประธานในพิธี คณะครูบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีลูกๆทุกคนค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนำเรียนหมายกำหนดการ พิธีถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ ค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการลำดวนบุญเยี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีหนารัฐประชานุกูล ประธานในพิธี ถวายพานพุ่มทองพุ่มเงิน และเปิดกรวยดอกไม้เป็นลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการลำดวนบุญเยี่ยม ประธานในพิธีอ่านสารถวายพระพรชัยมงคลค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระมหากรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นางลำดวนบุญเยี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีหนา รัฐประชานุกูล พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนบ้านอีหนารัฐประชานุกูล ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น เนื่องในวโรกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในบุญในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงพระสกนิกร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ปฏิบัติบำเพ็ญ
บังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรสู่ร่มใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา
ร้องด้วยสิ
ในฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย ไทยพระผู้วันในถวายใจ สาธุ พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรสู่ดวงใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย